ครับคลิปนี้ก็จะพาไปดูนกฝึกนะ ตัวนี้คือเบื้องต้นเป็น เสียงเล็กนะครับ เสียงเล็ก เสียงเล็กคารม เป็นนกฝึกที่ฝึกอยู่บ้านแล้ว แล้วผมอ่ะจะเอาอีกหนึ่งตัวชื่อเจ้าบุษบานะครับ ซึ่งยังไม่ได้ฝึกที่บ้านนะครับ ไปแยกให้ดูว่าเวลานกฝึกอยู่บ้านแล้วเงี้ย กับนกที่ยังไม่ได้ฝึกเนี่ย ตัวไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ โอเคนะครับ ไปดูการเล่นกัน เรียบร้อย แต้มแรกครับ เจ้าบุษบา มาดูครับ เป็นนกฝึกนะครับท่านผู้ชม เอา ก็นิดเดียวเองเป็นนกเรียกไส้กุกนะต้องกุกเรียกไส้กุก แต่ม่านแท้ละมาฝึกครับวันนี้เอามาสองสองตัว เป็นนกฝึกต่อทั้งคู่นะท่านผู้ชม โอเคครับ เราไปดูกัน เราจะปล่อยให้เขา คึกสักหน่อย จากที่เขากับครูนะ ครับนะครับ ขึ้นง่ายๆแบบนี้ แป๊บเดียวเปี้ย วิธีการมาฝึกก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมคือยังไม่ต้องรีบเอาลงแต่โอ้โหหอบนะมันร้อนไงไม่รู้ มาครั้งแรกครับ ตัวนี้จะเป็นคารุมหน้ามาก เป็นสองกุก เรียกได้กุก คูกุก เป็นบางยก คูอ้างเป็นบางยก ก็ ส่วนใหญ่จะม่านนะครับไอ้นกนกที่มีเรียกเขาเรียกอะไรมีคูกุก มีคูกุกลงอะไรบ้างเนี่ย แต่ยังไม่กล้าเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ไม่ค่อยกล้าป่า โอเคครับ วิธีการฝึกก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมก็คือปล่อยไว้ก่อน ติดแล้วก็จริงนะแต่ปล่อยไว้ก่อน เมื่อกี้ตอนติดเขาคูอยู่แป๊บนึง คือ วิธีการฝึกต้องฝึกตั้งแต่ครั้งแรกนะครับนกติดแล้วปล่อย ปล่อยเดี๋ยวเขาก็ทำนู่นทำนี่เดี๋ยวให้เขาคูไม่ให้เขากล้าครับเขาเรียก อ่าเหมือนเราฝึกครั้งแรกนั่นแหละทำยังไงไว้นกก็จะได้แบบนั้นนะ ไม่ต้องรีบเก็บครับถ้ารีบเก็บมันก็จะไม่คูนะท่านผู้ชม ครับเมื่อกี้คูไปจบ นี่เริ่มเรียก เนี่ยเป็นวิธีการฝึกนะฝึกในป่า ให้เขาได้ใจให้เขาไม่ตื่นครับไม่ตื่นกับการที่นกไม้ติดพะเนียดอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะได้รู้ว่าอ๋อนี่หน้าที่เขา ครับประมาณนี้ท่านผู้ชม เป็นวิธีฝึกเบื้องต้น มันมีดวงน้ำตวงครับ เดี๋ยวลองเอาลงนะปลดแล้วลองดูว่าขึ้นไหมเขาจะเล่นไหมท่านผู้ชม นี่ครับ เฉลย เบื้องเบื้องต้นบัวทองเลยท่านผู้ชม นี่ ดูนกฝึก โอ้ย ยอมแล้วเหรอ อืมยอมแล้วเหรอลูก ยอมแล้วเหรอ นกไหมครับคือวิธีการฝึกอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละให้เขาคุกกี้ให้อะไรเงี้ย แล้วไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยว เขาจะค่อยๆกล้าเอง เนี่ยดูไหม เนี่ยฮะฮะ ยังไม่เอาเลยนะ โอ้โอ้เดี๋ยวนะ <laughs> โอเคนะครับแต่ม่านนะครับตัวเนี้ย เบื้องต้นนะ เป็นนกสองเสียงเป็นนกปลาเลาะเก่ง คือทุกองค์ประกอบดีหมดยกเว้นการ ผมไม่ได้ฝึกที่บ้านนะท่านผู้ชม ก็ เป็น เจ้าตัวนี้จะตั้งชื่อเจ้าบุษบานะครับท่านผู้ชม บุษบาแล้วก็เป็นดาวเรือง โอเคนะครับ ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นนกฝึกอีกตัวครับ ติดไปแล้วครับ ไม่รู้ทำท่าไหนไม่รู้ เป็นเป็นนกฝึกนะครับท่านผู้ชม ปล่อยให้ได้ใจเลยครับ แต่ไม่รู้ว่ามันติดตัวไหนมีตัวคารมตัวไหม เพียงห้องห้อง โอ้ยอุ้ย นี่ครับทิวทัศน์ ที่ผมอยู่ ขึ้นไหมครับขึ้นไหมตรงนี้มีผู้ห้าง หลังหลังจากที่ฝึกไปเช็คแล้วครับเห็นวงในนะก็กลับมาเวลาอยู่บ้านเงี้ยครับ พอเริ่มขันไหมอย่างเงี้ยเราก็ใส่พเนียดแล้วขึ้นที่บ้าน ขึ้นที่บ้านจนเขา เขาชินเขาสนิท แล้วก็ออกไปใหม่ ฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ แต่เบื้องต้นนะเห็นแล้วแหละว่าวงในดีมากเลยตัวเนี้ย วงในเวลาถ้านกร่วมอะไรเงี้ยครับนี่คือเจ้า เจ้าอ่า เจ้าดาวเรืองนะ ตั้งชื่อแล้วเป็นเจ้าบุษบา <laughs> ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับพออยู่บ้านขัน เขาพเนียดพอเขาชินสนิทเราก็ออกใหม่แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงของเขาไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะค่อยๆมาเองนกอะแต่ว่าขอให้วงในได้เด่นนะครับ วงในเด่นแล้วก็สองก็คือให้ให้มีความมั่นอย่างเงี้ยแล้วก็ฝึก อย่าทิ้ง ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะเก่งเอง ตัวนี้เมื่อวันที่ไปฝึกนะ พอไม้ที่สอง เงียบครับ เงียบละเงียบไม่เอาแต่ไม้แรกโห ก็ยังไม่ทันไม้แรกก็จริงๆก็คือไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะแต่นกดันร่วม พอร่วมปุ๊บเขาก็เอาติดเลย นี่นี่พอ รอบนี้ลองเข้าพเนียดเริ่มไม่ดิ้นนะครับ เริ่มไม่ดิ้นเริ่ม มีการตอบรับที่ดีขึ้น แต่นกตัวนี้วงใน เด่นนะ แต่อีกตัวหนึ่งถือว่าโอเคอยู่ผ่านก็ก็เลยไม่ได้ฝึกใหม่ไม่ได้ฝึกต่อ โอเคครับ เป็นวิธีการฝึกนะครับแบ่งปันกัน ง่ายคือพอเริ่มขันที่บ้านก็เอาใส่พเนียดใหม่ จะกี่วันกันแล้วแต่ถ้าเขาเริ่มขันเริ่มกล้าขันที่บ้านก็ใส่พเนียดใหม่ประมาณนั้นนะครับ ครับ <coughs> บางครั้งเล่ห์เหลี่ยมที่เราเห็นที่บ้านแบบนี้นะครับ ไปป้าก็ไม่ใช่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเลยนะ ไปป้ามันก็ไม่ใช่เล่ห์เหลี่ยมแบบนี้มันก็มีนะครับเคสนี้ <laughs> นี่ฝึกแฝนต้นไม้ครับ ฝึกแฝนต้นไม้ โอเคครับ